ติดจ้าทั่วไปเรื่อยๆเรากำลังอุ่นกับข้าวนะจ๊ะ
ดูตอนที่เก็บด้วยนะ ตอนนี้เราก็เก็บหัวชิงไคออกนะคะ เพราะว่าหัวสิงไคเราใส่แบบ เหมือนเรามีลงว่ามีอะไรมีสวนตะไคร้ เราใส่เอากลิ่นมานะคะ วันนี้ถ้าจะไปเสร็จต่อเหรอ อาเฮียบอกว่าไม่ต้องฟ้าว
ไปใส่ก็ได้ผ้าเขาซักหมดแล้ว วันนี้เราเริ่มต้นตัวใหม่
เราก็บอกว่า พอดีเขาจะไปวิจัยเรื่องมะพร้าวน้ำหอมที่
แหนมอยู่เทิงหัวนี่ด้วยแหนม
ตาต้าฟ้าเสื้อล้น ไอ้นั่นน่ะ
ขยะ เดี๋ยวรอของแม่ก่อน จะได้ทิ้งพร้อมกันรอบเดียว
เอาถุงพลาสติกมาสิใครเอาขึ้นไป
อยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างๆ
เบี่ยงไว้ด้านข้างแป๊บเดียวก็เจอเลย
เออ แล้วทำไมถึงขาวถึงถึงคิวเสื้อขาวอีกแล้ว ถ้าไม่เสร็จเสื้อขาวไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหม คิวเสื้อขาวปุ๊บมีงานต้องเลอะเลย ไหวบอละนางพร้อมจีเคียงข้างไปกับอ้ายบอ มาเด้อประหยัดประหยัด ช่วงนี้บ่ได้ซื้อกินจักบาทมีแต่ขอเถอะบาท เมื่อกี้ตะเออเมื่อวานตะไคร้เราก็ทิ้งหมดแล้วแม่จะโดนไฟดูดไหมเอาที่ช่วยให้แม่ที กลัวโดนไฟดูดอ่ะ ขวดน้ำในกระติกเมื่อกี้หน่อย
กีตาร์เก็บหมดแล้วบ่ที่ชู
เออขวดขวดน้ำใหญ่ล้างมือแล้วขวดน้ำเล็กมาเติม
เรามีตาเอาทิชชู่ขึ้นมา ในห้องไม่มีเลย
ไหวบอละนางพร้อมสีเคียงข้างไปกับไอ้บอเอ๊ะมันมีแจวถุงหนึ่งนะ มันมีแจวอยู่ถุงหนึ่งที่อยู่ในถังแดงแหละบัสเอามาให้แม่หน่อย
เจ้าอยู่ในขวดถังที่มีน้ำ
ถังเมื่อกี้แหละถุงถุงน้ำพริกถุงเล็กๆอะลูก
น้ำ น้ำพริกเจ๊ขาวแหละ
อันอันเขาเอิ้นเมืองอย่างก่อนเซโน
เส้นโน
เอาเราก็บอกว่าเซโล มันอยู่ใส่นอเซโลก็เลยประกาศพิมพ์
ใช่ใช่เอาถุงเล็กมาเอาแต่แจว
ใช่ถุงเล็กเอาแต่น้ำพริกมา บอกว่าเซ จะคั่วไก่คั่วแหนมให้กินไง
เอาพริกออกเลยเอาพริกออกเลย เอาแต่แจวมา
อาแจง มันสิพอบอ มันจะเผ็ดไหมล่ะลูก น่าเผ็ดอยู่หรอกเพราะว่าแหนมนิดนึง เราจะทำการคลุรัว
อีกตอนนึง
หาดหัวกูเด้อ หาดหัวรู้จักไหมคะท่านผู้ชม หาดหัว เดี๋ยวมันก็ราดหัว ไม่อยู่ห้องเย็นๆเลยเลยใจเย็นๆไปใจรมๆไม่แคบ
ไม่ไม่แก่
ไม่แคบกูไม่ได้สระผมสักที พี่เจแคบไหมไม่ค่ะไม่แคบนั่งสะดวกสบายบนว่า นั่งในโซฟาก็ตามมาเลยบอก ตั้งนานไม่ได้ทำผมเพราะว่าไม่แคบนี่แหละ ความเข้าใจผิดคำว่าไม่แคบ เราก็นึกว่าแคบอึดอัดไหม แต่คนใต้เขาบอกว่ารีบไหม เราจะเก็บขี้ขยะออกนะคะ ตะไคร้บ้านเรามีเป็นสวน
อะไร เหนื่อย
เข้าไปอยู่ข้างในเลยลูกอ่ะ
บ่คือเก่าล่ะ
ไม่ซีเรียส แต่ว่าเอาของขึ้นแล้วเขาเขาบอกยังไงมาทำได้เลย เพราะเขาเดินมาหลายรอบ เอ๊ะพี่ขี้หนูสวนอยู่ตรงไหนวะเออพี่ขี้หนูมีบ่หน่อย
บัสถุงเมื่อกี้หยิบมาเหลืออยู่นิดนึง
เออ อาม่าสิมาขวดใส่นี่ให้กิน แกงเราก็แล้วก็จะเหลือเข้มข้นเข้าไปเรื่อยๆความน่าอร่อยก็จะมีมาขอซิมหน่อยนะ อืมเอาสเล็กเอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมทำไมต้องเป็น
มะนาว
ลูกนาวเก็บเลย เออเราจะไม่ล้างเหรอ
บ่ต้องแล้ว
เออเราไม่มีเวลาในการล้างแล้วนะแต่เราจะคั่วจะรวนแต่ก็ต้องสาดน้ำหน่อยนึงแล้ววะ เดี๋ยวเราจะหาข้าวเหนียวแล้วก็ไปจกกลางทุ่งนากันใช่ไหม ให้ตัวเพิ่นกินข้าวอิ่มกันแล้วเนาะคือจะไปจกน้ำดอกเนาะ
บอ
บ่ปฏิเสธ
ยังไม่กินอะไรเลย
อ่ะนี่ไงข้าวกล่องแม่ซัดติ
เดี๋ยวได้ข้าว
ไม่
ซื้อมา
ผัด
เดี๋ยวเราจะไปกินกลางทุ่งนา
ผิดน่ะ เมื่อกี้บ่บอกเขาเนาะสิได้ซื้อข้าวเหนียว
ก็เราจะผ่านร้านอยู่แล้ว อ่า
กินเนี่ย
ยังไม่หิว กับปัด ข้าวผัด
พลับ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 
ไส้กรอก กับไส้ข้าวผัดแซลมอน
ป้าก็กลัวตายเป็นนี้มีแต่สแตนเลสดูดไฟนี่ ทุกอย่างสวยงาม ปานนางฟ้ามาแต่ง โอ้ยฮ้อนมือด้วยค่ะ พี่น้องฮ้อนมือด้วยค่ะงูคือแมวเนี่ยเนาะ จับก้นปิ่นโตเพื่ออะไรละยาย กินสวยๆงามๆแล้วมันมีความรู้สึกว่าชีวิตมันโอเคนะ เราจะล่าตักตัวเองหรือไงวะเนี่ย
อ่ะ
ได้อยู่ในสวนนะพี่ต้านะแบบนี้นะ
อยู่แต่สวน
ฮะ ย่านงู
เอาพอสำเร็จสำนึงพ่อนะ
ฮะ
เอาพอมีแบบ พอมีพอหย่อม
ไม่ค่อยเข้าใจสำใดสำหนึ่ง
ไม่เอาแบบเยอะ
พ่อเกิงเดิงเหรอ
เอาพอนิดนิด
โอ้เกินดึงหนักกระบีกู
อันนี้เมื่อคืนเราก็กินเหลือ
อันนี้เอาใส่รถไปให้
มันก็จะเป็นแบบแกงโฮะนะคะ
นกหนู
วางไว้ก่อน
เออ
เดี๋ยวก็เอาไปทีเดียว
คืนนี้ก็ว่าแล้วดอกมันว่าอันนั้น
อันนี้ก็เอาไปทิ้ง
มันจะคืนไปกับบลู
นี่เห็นเพิ่นถือถุงขยะนี่เสียมาร่วม
มีมีอยู่ใบหนึ่ง อะไรแล้วนี่
มีอยู่ถ้าเยอะขนาดนี้ดูแลไม่ทั่วถึงนะ
มีสับฟาง
ไม่ใช่หมายถึงว่าหลังเดียวไงคืออยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอยู่กับ
ไม้นี่เหรอ
เออ
เออ
โอ้มันเป็นน้ำแข็งเลย
ได้อยู่
ตู้เย็นนั้นตู้เย็นนี้ใช้ไม่ได้เลยนะมันน้ำไอ้นั่นเต็มเลยอะ
เหมือนกันที่นู่นก็นี่
เออน้ำแข็งอัดเต็มเลยเขาไม่ถอดปลั๊กทิ้งมั่งเลยวะ ถ้าเราถอดปลั๊กทิ้งนะ เราก็จะโดนโดนเขาละ
ถั่วแยกบ่
ตัวคั่วพริก มันจะเป็นคั่วพริกนะคะ แล้วมันก็จะไม่
แตกอะ
ไหวบ่ละอ้าย ว่านไรอิดนะ ก็เจียวเขามีหลายนะสิมาขวดแสบๆเนี่ยที่เพชรบ่ดิ
เอาหน้าพ่อสังเครต ไปเลยอีกอะเอาอีกละ
มันไม่ได้ยากเลยมันอยู่ในถุงในตู้ อันนี้มันคงไม่ได้เรื่องแล้ว มันน้อยเดียวมันมันมีตะกร้าพริกป่นข้าวคั่วลูก
พริกป่นข้าวคั่ว
อยู่ในกระบะเอ่อในในตะ
ดี เครื่อง
กระบะสีน้ำฟ้าลูก อยู่ใน กระมังสีฟ้า ถ้ามันไม่อร่อยอย่ากินทำมาหากินยากจะตายกินตอนกินก็ขอให้มันวิลิสมาลาหน่อย ใช่ไหมลูกเออมา มันก็จะเป็นกั้ว กินไปกินมากกูคือเข้มหือลินกูไปตายแล้วบ่ฮึ มีประกันเยอะเราก็ไม่ได้ใช้นะสไตล์อ่ะ ท่าอยู่ปะเนี่ย
ทาอยู่
ว้าย พ่อแม่พี่น้อง พอดีว่าเรามีข้าวคั่วกับพี่ป่นมาจากบ้าน ลูกสาวจากสวรรณเขตไปอยู่ที่บ้านด้วยแล้วก็คั่ว พริกป่นใส่ใส่อะไรบ้างใส่ใบมะกรูด ข้าวคั่ว ข้าวสารเหนียวใส่ใบมะกรูด อันนี้กับพริกเกลือ เอาวางใต้เบาะเราจะได้กินไอ้นั่นแหละ อันนี้ก็ อะไรนะ
พริกกระเทียม
อันน้ำปลาหวาน แล้วเอ่อมันก็เข้ากันด้วยนะกะ เคราติน มันจะอยู่ในถุงเดียวกันกับเคราติน อัน ไหวบอละอ้าย บ้านเราอ่ะยังกับแม่ค้ารถเล่เนาะ ถุงทำบุญยกขึ้นมาเออโชคดีเลยว่ะ เจ็ดคูณสิบเอ็ดกระทุ่มเลย อยู่อะตุ้ยตุ้ยไม่มีเหรออะตุ้ยตุ้ยถุงเล็กๆอ่ะ นี่อะตุ้ยโอ้อะทุ่ม มันก็โทมโทมเหมือนกันนะ เจ็ดคูณสิบเอ็ดไม่มีเหลือเลยเลยลูก
เขาตักข้าวแบ่งเด้มื้อนั้น
เจ็ดคูณสิบเอ็ดอยู่ใต้สุดค่ะ
อืม
เราไม่กลัวอะไรกลัวมันเหม็นในรถ โอเคไหมคะ อ๋อเราจะกินเลยก็ใส่ไปเลยนะแต่ก็ต้องนั่ง นั่งประคับประคองเบนโตะ
ใส่ไปรถเดี๋ยวก็ไปเทอีกคือเก่า
เออเดี๋ยวเราก็ต้องนั่งเออ
โอ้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 ย
จะถวายพระควาแล้วนะคะ เราสกรีนความเรียบร้อยจนหมดแล้วนะคะ คิวซี
บ่มีแล้วเด้บ่มีแล้ว
หมดแล้ว
มีแต่ถาดผักข้างในอันนึง
เรา คิว ซี อาหารการกินแล้วว่าโอเค
เมื่อเช้าโทรหาแม่แล้วมั้ง
ฮะ
ไม่ว่าเช้าโทรหาแม่
ว่าพลือ
ไม่ไม่ได้ว่าอะไร
ไปเลยลูกไปเลย
เออ อยู่นานๆไปตาเมื่อกี้แม่คุยกับ